ประชาไทเผยข่าวล่าสุดที่สร้างความสนใจมากเกี่ยวกับการยึดทรัพย์สินของเครือข่ายสแกมเมอร์ข้ามชาติที่มีชื่อเสียงมาก ลียงพัด หรือ พัดสุภา ที่ยอดรวมเกิน หกร้อยห้าสิบ ล้านบาท การดำเนินการนี้เป็นผลจากการสืบสวน ขยายผลและการร่วมมือทำงานของหน่วยงานต่างๆ ตามนโยบายของรัฐบาลในการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับขบวนการสแกมเมอร์ที่มีลักษณะเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ ซึ่งมีการใช้โทรศัพท์หลอกลวงประชาชน เพื่อกระทำความผิด เลขาธิการของสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ปปง ได้เผยว่าการยึดและอายัดทรัพย์สินของเครือข่ายสแกมเมอร์นี้เพิ่มเติมเป็นมากกว่า สามร้อยห้าสิบ ล้านบาท จากการดำเนินการที่เคยมีแล้ว ทำให้ยอดรวมเกิน หกร้อยห้าสิบ ล้านบาท การดำเนินการนี้เป็นผลจากการสืบสวน ขยายผลและการร่วมมือทำงานของหน่วยงานต่างๆ ตามนโยบายของรัฐบาลในการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับขบวนการสแกมเมอร์ที่มีลักษณะเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ ซึ่งมีการใช้โทรศัพท์หลอกลวงประชาชน เพื่อกระทำความผิด ลียองพัด หรือ พัดสุภาภา เป็นชื่อเสียงที่มีชื่อเกี่ยวกับการกระทำความผิดในกลุ่มนี้ ซึ่งเป็นบุคคลที่ได้รับการถอนสัญชาติไทยไปแล้ว การดำเนินการยึดทรัพย์สินนี้เป็นผลจากการสืบสวนขยายผลและการพบข้อมูลเชื่อมโยงกับการหลอกลวงผู้เสียหายรวมถึงมีธุรกรรมทางการเงินเชื่อมโยงกับเครือข่ายนี้และครอบครัวของพวกเขา สำนักงานปงได้ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบแปด วรรคสองแห่งพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เพื่อสั่งยึดและอายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดของเครือข่ายนี้ ซึ่งรวมถึงห้องชุดที่ดินและเงินในบัญชีเงินฝากธนาคารจำนวน สิบเอ็ด รายการรวมมูลค่าประมาณ สามร้อยห้าสิบ ล้านบาท การดำเนินการนี้เป็นผลจากการสืบสวน ขยายผลตามนโยบายของรัฐบาล และนายกรัฐมนตรีที่พบข้อมูลการหลอกลวงผู้เสียหายมีความเชื่อมโยงกันหลายคดี และมีข้อมูลเส้นทางการเงินเชื่อมโยงกับบุคคลสัญชาติจีน ที่มีหนังสือเดินทางกัมพูชา ซึ่งทำให้เกิดความสงสัยเกี่ยวกับการกระทำความผิดของเครือข่ายนี้ สำนักงานปงกำลังพิจารณาการกล่าวโทษต่อนายทวีศักดิ์กับพวกในความผิดอาญาฐานฟอกเงิน และดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องในการคุ้มครองสิทธิผู้เสียหายทั้งๆที่มีคำสั่งยึด และอายัดทรัพย์สินมาแล้วจำนวนสี่ครั้งรวมมูลค่าทรัพย์สิน ที่ดำเนินการแล้วประมาณ สามร้อย ล้านบาท ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งศาลแพ่งได้มีคำสั่งให้นำทรัพย์สินทั้งหมดไปคืนหรือชดใช้คืนให้แก่ผู้เสียหายจำนวน ห้าร้อยห้าสิบเก้า รายปัจจุบัน สำนักงานปงอยู่ระหว่างดำเนินการคืนทรัพย์สินให้กับผู้เสียหาย การดำเนินการนี้ได้รับการสนับสนุนและความสนใจจากสื่อมวลชนและประชาชน ซึ่งเป็นการแสดงความสนใจและการร่วมมือในการปราบปรามการกระทำความผิดในเครือข่ายสแกมเมอร์ข้ามชาติ ซึ่งเป็นปัญหาที่สำคัญและต้องการการร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆเพื่อป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดในอนาคต เพื่อเพิ่มความเข้าใจของผู้อ่าน จึงมีการเพิ่มข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการดำเนินการและการสืบสวนของหน่วยงานต่างๆ ซึ่งเป็นการแสดงความสำคัญของการร่วมมือและการดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลในการปราบปรามการกระทำความผิดในเครือข่ายสแกมเมอร์ข้ามชาติ คำถามที่อาจเกิดขึ้นเป็นการสนใจว่าการดำเนินการนี้จะมีผลต่อการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดในอนาคตอย่างไร การร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆจะมีผลต่อการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดในเครือข่ายสแกมเมอร์อย่างไร ความสำคัญของการร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆจะมีผลต่อการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดในอนาคตอย่างไร ความสำคัญของการดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลในการปราบปรามการกระทำความผิดในเครือข่ายสแกมเมอร์จะมีผลต่อการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดในอนาคตอย่างไร ความสำคัญของการร่วมมือระหว่าง หน่วยงานต่างๆและการดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลในการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดในเครือข่ายสแกมเมอร์จะมีผลต่อการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดในอนาคตอย่างไร ความสำคัญของการดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลในการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดในเครือข่ายสแกมเมอร์จะมีผลต่อการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดในอนาคตอย่างไร ความสำคัญของการร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆและการดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลในการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดในเครือข่ายสแกมเมอร์จะมีผลต่อการป้องกันและปราบปรามการกระทำคอว หามผิดในอนาคตอย่างไร ความสำคัญของการดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลในการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดในเครือข่ายสแกมเมอร์จะมีผลต่อการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดในอนาคตอย่างไร ความสำคัญของการร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆและการดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลในการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดในเครือข่ายสแกมเมอร์จะมีผลต่อการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดในอนาคตอย่างไร ความสำคัญของการดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลในการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดในเครือข่ายสแกมเมอร์จะมีผลต่อการป้องกันและ